ช่าง Eve Channel นะคะวันนี้ เราก็จะมาเล่นแมป TOWER กัน ไป วันนี้คือเวลากี่นาทีนะ เราไม่รู้ว่าเวลากี่นาที ที่รู้ก็คือไม่รู้อะไรเลยจากแมปนี้ เพราะเพิ่งเคยเล่นอ่ะไปไป ชึบชึบ เอาเราก็ต้อง คัน คันนิ้วมากตอนนี้ คันไม้คันมืออยากจะให้ขึ้นถึงข้างบนให้ได้สักที ขอร้องแล้วนะ ว้ายไปแล้ว อีกยี่สิบแปดวิอีกยี่สิบหกกว่า มาก็ไปสิครับรออะไรอ่ะ เวลามันมีกี่นาทีก่อน เข้ามาปุ๊บเหลือหนึ่งนาทีเลยอ่ะ มันมีกี่นาที ถามก่อนถามก่อนมันมีกี่นาที โอ้ย โอ้ no มาอีกแล้วเหรอ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวไปด่านต่อไปเลยทุกคนใจเย็นๆดิอย่าเพิ่งขึ้นเราแค่มารออยู่ตรงนี้เราเอ้ามีคนขึ้นไปได้แล้วได้ไง เอ้าเขาขึ้นได้ไงอ่ะ What hell มันขึ้นได้ยังไงเอามีเวลาตั้งสี่นาทีเนาะเราควรจะใช้เวลาสี่นาทีให้เป็นประโยชน์นะเพื่อน ไม่ควรมาปีนเล่นแบบนี้นะ โอ้โห แล้วมันก็เล็กเหลือเกิน ตายตาย ไม่ตายหรอก ฉันไม่ได้ตายง่ายๆฉันก็ตกเฉยๆตกตึกตาย ไปเถอะนะ อืมอย่าเรื่องเยอะ ไป โอ้มาผิดที่ ไปไปไปก็ยังเหลือสี่นาทีอยู่สี่นาทียี่สิบสามวิอ่ะไป เหลือยี่สิบวิสี่นาที สี่นาทีเออสิบสิบหกวิ โอ้ยนะ ตกอีกแล้ว แหม ตกอีกแล้ว อุ้ยตกจังเลยอ่ะทำไมฉันต้องตกตลอดเวลา ยากอ่ะ มันเล็ก อุ้ย ลื่นบันได ซะงั้นอ่ะ ไปเหอะ สามนาทีเองฉันยังไม่ได้ไปไหนเลยโห คนนี้ทำไมเขาไปเร็วจัง จึ๊บจึ๊บ ไปดีกว่า ชึบ จึ๊บ อืม ก็กระโดดข้ามเลยอ่ะ อุ๊ยตาย เฮ้ยฉันไม่น่าไปโดนตรงนั้นเลยมันเหลือเวลาเพียงแค่เนี้ย อ๋อ แย่จัง ไปถึงปะเนี่ยวันเนี้ย วันนี้จะไปถึงไหมเนี่ย ไปไป จิ๊บ โอ้โห อีกแล้วเหรอ อยากจะรู้จริงๆตาหน้า ไอ้ด่านด่านหน้ามันจะยากขนาดไหนเชียว แค่ด่านนี้มันก็ยากแล้วปะ อ่ะไปเหอะไปเหอะอย่าสนใจ ถ้ายิ่งพูดมันยิ่งยากอ่ะ โอ๊ย เย่ได้มาแล้วชึบว้ายตาย ตุยเลยอ่ะ เนี่ยตุยลงมา ว้ามีคนไม่ใส่เสื้อ แต่เขาใส่เสื้อสีเหลือง ก็เสื้อกล้ามไหมอืม ก็ใส่แล้วกัน ไปไปไป โกเลย เฮ้ย แล้ว อีกแล้ว ก็ได้ดู คนดูจะเบื่อฉันใช่ไหม โอ้โห ดูดิ แรงไม่ได้ไปไหนเลยอ่ะ มันเล็กมากจิ๋ว โอ้ยอีกแล้ว ทุกคนก็คือตกหมด อ่ะ เราก็ตก เธอตามฉันแปลกๆนะ ออกไป เธอ อือหือ โอ้ย เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย โอ้ย จึ๊บ เฮ้ยถึงถึง เนี่ย พอมันมีโอกาสมันก็ พวกหนึ่งนาทีอย่างเงี้ย อุ้ย จึ๊บ นี่แน่ เย่ ในที่สุดก็ พูดยังไม่ทันขาดคำเลย ตกอีกแล้ว เธอว่าอะไรกันเนี่ย แย่จัง อืม เอ้ย อีกแล้ว ทำไมชอบตกจังเลยไม่เข้าใจอ่ะ ตกอยู่นั่นแหละ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อะไรกันน่ะ อุ้ยอีกแล้ว ตาย อีกห้าสิบหกวิเอง อืม ฉันว่า อันนี้ฉันก็ไปไม่ถึงไหนหรอก อยู่แค่ตรงนี้นี่แหละ อยู่แค่สีนี้แหละ โอ้โห ยังไม่มีใครขึ้นไปข้างบนอีกเหรอ พูดจริงอ่ะมันยากมากอ่ะ โอ้โห หลายสีซะด้วยแหละ ไปเราต้องไปให้ถึง อีกแล้ว ตกอีกแล้ว ปาไปห้านาที ยังไม่ได้ไปไหนจ้า ก็ไปต่อสิครับรออะไร ตกก็แบบไม่ต้องหัวร้อนอะไรทั้งนั้น เออ ไม่หัวร้อนแต่ในใจโคตรหัวร้อนเลยตอนเนี้ย ทุบโทรศัพท์ทิ้งเลย โอ้ย เริ่มแล้วนะ เริ่มโมโหแล้วนะ ทำไมมันต้องตายด้วย เอ้ย ทำไมมันต้องตกด้วยอ่ะ เจ๋ออ่ะ ออกมาใหม่แล้วว้าว เมื่อกี้เราเห็นมีเพื่อนไปได้เราก็ต้องไปได้ดิ ต้องไปทางนี้ เราจะไปทางนี้ อ่ะไปไปได้ไปได้ เริ่มเริ่มเริ่มห้านาทีจับเวลา เอ้ยอันนี้ง่ายอันนี้ง่าย มันจะง่ายอ่ะนะอุ๊ย ง่ายเกิน ง่ายหรือยากก่อนถามตัวเองกันเถอะ ดู ดูดี สรุปก็คือยากหรือง่าย ฉันไม่สามารถไปอันที่สองได้ ดู ดูเลยนะคะ นี่ค่ะ ดิฉันไม่สามารถไปอันที่สองได้ และคนอื่นก็ไม่สามารถไปได้เช่นกันค่ะ เอ้ยเหมือนเราจะไปได้นะ เราต้องไปให้ได้ เฮ้ยเพื่อนอย่า เธอคือใครอ่ะ เธอ อืม เรียกเป็นเพื่อนได้เนาะเพราะเราไม่จับเธอ อุ๊ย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 เดินเดินแทรกสิครับรออะไร เออ ไปสิ ไปอย่าให้ตก ขอร้องอย่าตก นะ นะ อย่าตกนะ เอ้ยเฮ้ย เสียวว่ามันเสียว ถ้าเป็นชีวิตจริงก็คือตุยแล้ว ตกครั้งเดียวก็คือตุยนะ บอกเลย อ่ะ ไป ไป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  โอ้โห no โอ้ไม่ เกิดอะไรขึ้น ช่างอะไร ช่างอะไรขนาดนั้น จะยากอะไรขนาดนั้นน่ะ เฮ้ย อะไรกันอะ อุตส่าห์ไปได้แล้วเชียวว่ะ หืม ฉันชักจะโมโหกับเกมแล้วนะ ไอ้บ้า ไอ้สีฟ้าน่ะมันทำให้ฉันตกลงมาตาย กรี๊ดอยู่ได้ โอ้โห พยายามอย่าหัวร้อน ไม่งั้นเราจะตายหนัก ตายหนักแน่ อุ๊ย ไปต่อไปต่อ อีกแหละ นั่น เค เราไม่หัวร้อน อันนี้เขายังไม่ค่อยหัวร้อนนะ ถ้าไปถึงชั้นบนแล้วฉันตกลงมาอีกรอบนึง อืม จะไม่รอดแน่ ฉันไปถึงข้างบนตรงนั้น อุ๊ย นั่น มาผิดทาง เราต้องไปตรงกลางนะทุกคน เราควรจะไปที่ตรงกลางเนาะแต่เวลาเดินไปก็ดูดีๆ นั่นอย่าไปตรงนั้นดีเจอ เราจะเลือกอันที่เออช้าหน่อยแต่ก็ปลอดภัย ไปไป อย่าให้ตกอีกนะ ฉันเกือบ เอ้ย ฉันเกือบตายแล้วนะเมื่อกี้อ่ะ อุ๊ย หืม เหมือนแบบ ความจริงก็คือไม่ควรตายแต่ก็ตายอ่ะ โดนมีดปัดคอตาย ยากจัง ยากกว่าอันเมื่อกี้อีก ไหนบอกคิดว่าจะง่ายอ่ะ โอ้โห ง่ายแค่อันที่สองแล้วก็เนี่ยพอไปอย่างเงี้ยแทนที่จะผ่านเลยก็คือต้องมีสีม่วงอีกอ่ะ ก็ไปสิ ไป ไปเลย ไปไปไป จิ๊บอืมถึงแล้วถึงแล้วอ่ะตรงนี้ก็กระโดดไป อย่าให้ตุยเชียวนะ อ่ะไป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 เริ่มยากแล้วนะตรงนี้ นี่เลยที่เรามาเมื่อกี้แล้วมันแบบ เกือบตายก็เพราะตรงนี้นี่แหละ อุ๊ยอีกแล้วอ่ะ มันแบบอุ๊ยนั่นพยายามอย่าหัวร้อนแต่ก็หัวร้อนอยู่ดี โอ้โหแล้วนะ ทำไมมันไม่มีจุด save ถามจริงทำไมไม่มีจุด save แต่ละสี สีฟ้ามีแล้วมีเลยไม่ต้องมาใหม่อุ๊ย ตายแบบ โอ้ย อืม เอ้าทำไมฉันกล้องบั๊กอย่างนี้ ไม่นะออกเกมแล้วเข้าใหม่แป๊บ ลองใหม่ลองใหม่ เอาเด้งออกอีกแล้วอ่ะใจร้ายอะค่ะ โจ อืม เด้งออกให้ฉันเฉยอ่ะมาอันใหม่แล้วเหรอ หรือว่าไม่ใช่คนเดิม อันนี้ก็คือง่าย ง่ายจริงไม่พูดไม่โกหก ต้องค่อยๆนะ อีกไปได้ไปได้รอดรอดรอด เราต้องรอดดิ ไม่นะเราต้องรอด เราต้องรอด เราต้องรอด ตก ไหนบอก ก็คือสีเขียวโคตรง่ายแต่สีน้ำตาลน่ะเริ่มและเริ่มยากแล้วไปไปไป โกสีรออะไร อืมอีกแล้ว เดะ อีกแล้ว จบปิดคลิปเลยไหมผ่านสีเขียวก็คือปิดคลิปนะโอเค ไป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 ต้องผ่านสีเขียวให้ได้ ฉันผู้ดูเพื่อนเล่นอะไปปิดคลิปสำหรับวันนี้ก็จบคลิปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Eve Channel ด้วยนะคะบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้วว้าว